ไม่
Continuous
เอ๊ะฮะผมบอกกระดานแรกเหรอ
ประตูเดียวปะวะ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อ่าได้
เชี่ยอะไรกันเนี่ย
เอ้ยไม่พอขอขอขอบาริเออร์หนึ่ง
แหม ไปเลยกดจีเลย นี่ไข้ขึ้นนะเนี่ย
อืมไข่ขึ้นเลย
ไข้ไข้
อ๋อ
ดูใจกูดิสู้ขนาดไหน อยากเล่นเกม เฮ้ยอะไรอ่ะ ของใหม่เหรอมา
เก่าแล้วนะพี่
ไอที่ยื่นลงมานะ
ใช่แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ไงมันไม่ค่อยมี
เอ้ ยเงินกูเงินกู มันมาจากของกูนะมึงไอเด็กที่แฮป
<laughs> เอ้ยแบ่งกันแหม
เอ้ ย
เอ้ยผมใช้ตั้งนานแล้วนะ
โยโยโย
easy
easy เออ
ก็ perfect score อะ
yeah that's right เอาได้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 เดี๋ยวจะปิดให้
เนี่ยบล็อกตรงนี้เลย
เหลือพันสอง มันจะมานี่ใช่ไหมโอเค
โอเคแค่นี้พอ แค่เนี้ยมันทำได้แค่นี้ก่อน
<laughs> โอ้โห วางผิด จบจบ
หัวหัวกะโหลกมันก็ได้แอดหัวกะโหลกเพิ่มมาตอนอัพของ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ก็วางไอ้แท่นนี้ให้ผมก็ได้ ไปวางให้คนนู้น
แค่แล้ววะ
ไอ้แท่นที่พี่ทำอยู่อะ
ที่พี่ยืนอยู่อะเหรอ
ใช่
ได้ได้ลอง
ถ้าพี่ไม่วางแท่นพี่ก็ทำปืนใหญ่ ปืนใหญ่ยิง ชิปชิปสองอ่ะ
ได้แล้วได้ท่านละสิบสี่ เอาตรงไหนดีวะกู วางข้างๆกันเลยไหม หรือดักฝั่งนี้ดีวะครู
ใช่ ข้างๆกันก็ได้พี่
วางแล้ว เฮ้ยเชื่อมกันด้วยอ่ะโคตรเท่อ่ะ
ใช่ครับมันเชื่อมกันได้
รวยไม่มีอะไรทำเดี๋ยววางของก่อนนะ
อืม
วางของก่อน <laughs>
ทำไมผมจนตอกเลยวะ กรอบเลยใช่ไหม มีอยู่พันเดียว
ตูม
อืมรู้เรื่องเลย ข้างหู
<laughs> คนอื่นเขาคงดักกันตอนใกล้ๆทางเข้าหรือเปล่าแต่เราเอ้ยเขาดักใกล้ๆประตูเปล่าเราก็ดักกันตั้งแต่ต้นเลย
จากทางเข้าด้วยเหรอ
เออ
ไม่ต้องไปไหน
ให้มันจบตั้งให้มันจบที่รุ่นเรา โย
เรียบร้อย
อ่า ก็ไม่เท่าไหร่อะละ
easy โอ้ย new high score ด้วย
Perfecto Eleganto โอ้ยจับ โอ้ยประตูนี้ก่อนใช่ปะวะ ใช่
เจไปวางแท็บเลย ล็อกเนี่ย
ได้เลยน้องชายพี่ ตังค์ไม่มีแล้วได้แค่นี้แล้ววะ โอ้โอ้โอ้
มันไม่มีดาบดาบคู่ในให้ซื้อปกติอะเด็กโคตรเซ็งเลย
อยากได้อะสิอยากเป็นฮิโรโตะอะดิ
เออ มันมันมันมีแต่ดาบใหญ่อะ
<laughs> โอ้ย มันกดเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาหรอกนะ ไหวอยู่มั้งเอาเลยกดเลย
อ๋อมามาจากฝั่งนู้นนี่หว่า
ไหนดูดิวะขอยืน ขอยืนดูหลอมๆกันโตตีมันทำไมล่ะ แล้วฝั่งมึงยังไม่มาวะ
ไม่มา
แล้วมึงขโมยเงินกูทำไมวะ
<laughs> รู้เปล่านะ โดดไปเอง
หัวนะ มึงไปดิมึงไปดิ
ไปไหนอ่ะ
ไปไกลๆจากกูเนี่ยไปมึงไปฝั่งมึงเลยไป
ผมไม่ต้องอยู่ตรงนั้นก็ได้แหละมันผ่านแล้วตรงนู้นอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องมาอยู่ตรงกูก็ได้
ทำไมอ่ะกลัวขโมยตังค์เหรอ
เออมึงอ่ะขี้ขโมยเหี้ย
พี่ พี่คิดว่าผมเป็นคนยังไง
คนอย่างเงี้ยแหละไอสัตว์คนเหี้ยๆอย่างเงี้ยแหละ Cross we won. New high score ไปจ้า continues เดี๋ยวกูลืมอัปเกรด อัปเกรดคุย จันแดง จันแดง อัปเกรดไม่ทันว่ะแมท ช่างแม่งไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
กูไม่อืม ไม่ได้โอเค เราก็คิดเนาะเราก็คิดเอาเองเนาะว่าการที่ เราช่วยยิงประตูประตูจะพังไวขึ้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่
เราก็แค่ยิงเพื่อความสบายใจของเราเองทั้งนั้น
เราก็แค่มโน
ใช่เราก็มโนของเราไปเรื่อยเปื่อย โอ้ millionaire ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ High New High Score อยากจะพักยังห้าครึ่งแล้ว
อีกด่านหนึ่ง
ใจเรามันสู้นะ Spike Wall
ไปวอ
เอามาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหี้ย เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเหี้ย หมดละหมดตูด อีอัพปืนมาใหม่อยากรู้ อยากจะรู้มันเป็นยังไงเป็นยังไง เอาตัวนี้ใจใจเลยใจใจ ตอนนั้นเราปิดตรงนี้ปะวะ ใช่
ใช่
ปิดแม่งก่อนเลยอะจบเรื่องจบราวเอา มีระเบิดนะ
โอเคงั้นตรงนี้ อืม แก้เอาอันนี้ออกอันนึง
เอาอะไรออกก็ขายทิ้งดิ ถึงประมาณนี้ไม่ถึงขายทิ้ง ไอ้ไรประโยชน์ไม่ต้องเก็บไว้นะไม่ใช่รำคาญ ทาทาซีโนน พอละหมดละตังกู เออ เออโอเคโอเค
ตังเบิดแล้ว
สู่เจ้าช่างน่าสงสารยิ่ง <laughs>
อ่าเอาเลยแป๊บนึงนะพี่เพิ่งกดเดี๋ยวผมขอย้ายหน้าธนูก่อน
เดี๋ยวพี่ พี่วางแท็บให้น้องชายของพี่เองนี่เป็นไงล่ะ เออ โดนไอสัตว์ตายซะ
เอาเลย
เอายัง
เอาเลยเอาเลย
ตายมาทางกูเนี่ย มีแต่แท็บ ระเบิดมาตื้ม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  ตื้ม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  ตื้มตื้มตื้ม
อ้าว barrier แตก
<coughs> ไม่เป็นไร รวย <laughs>
เจ้ดูทางผมด้วย เย้ ไฟฟ้า ติดไม่ได้ด้วย อ่ะผ่านแล้วเหรอ
อืมเมย์สุดท้ายแล้ว เออไป
โอ้ยจากแสนกว่าเด้งเป็นเก้าแสน
อ่าเก้า แสนแปด
What the fuck อืม
Buy upgrade in the spellbook โอ้ย โอ้ย เอ้ย
อุ้ย นอนดีกว่า
นะ อยากจะ
ครับ
วันดีบาย